กดแชร์ออกไปก่อน เพียงคนละ 9,999 เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไป 9,999 แล้วเจ้าก็แชร์กันออกไป เร็ว แล้วก็ตั้งคำถามมันเข้ามาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สวัสดี มิงกะลาบา ว่าไง นะ มิงกะลาบา มาจากไหน ฮะ ว่าไง มีพม่าเข้ามาด้วย สวัสดี สวัสดี นะ นะ <laughs> เอากดแชร์ออกไป ชื่ออะไร ฟุกแชร์ย่าง ฟุกแชร์แล้ว สุขภาพครับ นะ เดี๋ยวดูกัน ไม่ค่อยดีอะฟุก สุขภาพมีปัญหานะ สุขภาพมีปัญหา ไพ่เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะไม่ค่อยดีอะสุขภาพนะพยายามดูหน่อยละกันธาตุไฟหมายถึงว่าภายในมันเหมือนกับว่าร่างกายไม่ค่อยปกติ มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในนะ บอกได้แค่นี้ไปสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีหน่อยนะธาตุไฟไม่ค่อยดี ไอ้ธาตุไฟ ถ้าดินจะเป็นเหรียญน้ำเป็นถ้วย ลมเป็นดาบ ไฟเป็นไม้เท้าธาตุไฟไม่ค่อยจะดีนะฟุกนะ นะเร็วชื่ออะไรเอลมาแล้วเอล มีความรักกับคน นี้ ไม่โสดค่ะเอลมีความรักกับคน นี้ไม่โสดอ่ะไพ่บอกระวังโดนหลอกเด้อ ระวังโดนหลอกนะเอลนะ เอลระวังโดนหลอกนะไพ่พระจันทร์มูลนะโดนหลอกนะเจ้าจะโดนหลอกหรือเจ้าจะยอมถูกหลอกมันแล้วแต่เจ้า เพราะไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเอล เห็นไหม The Moon นะพระจันทร์นะโดนหลอกอ่ะ ชอบโดนหลอก สวัสดีครับกดแชร์ออกไปครับขอบคุณนะครับนะชื่ออะไรไข่เจียวอ่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบถามมาได้เลยนะระวังโดนหลอกนะเอลส์นะ นะกดแชร์ออกไปเสชื่ออะไรจูน เมื่อวาน อะไร หนึ่งทักมาหาแล้วคนอะไรเขามาหาอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวดูให้เจ้า ไพ่บอกว่าเขายังไม่ว่างเวลาเนี้ยเขาก็ยังไม่ว่างนะว่าจริงๆนะจูนนะเขายังไม่ว่าง ยังไม่มา3 วันนี้ยังไม่มาบอกตรง ชื่ออะไรแต้วจะมีโชคบ้างไหม1 ตุลาแล้วแต้วแชร์ยังอ่ะก็ยังไม่ได้แชร์แต้วแชร์แล้วเดี๋ยวดูให้3 วันนี้นะยังไม่มีโชคบอกตรง นะใกล้ๆวันที่1อ่ะสิ้นเดือนค่อยมาถามแล้วกันอาจารย์ดูประจำนะ วันนี้ยังไม่มีแล้วกันนะแต้วนะ กดแชร์ออกไปเซ พวกเจ้าทั้งหลายคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะยังไม่มีโชคอ่ะเดี๋ยวใกล้วันแล้วค่อยมาถามวันจันทร์ค่อยมาถามแล้วกันนะง่ายกว่า